มิจฉาชีพต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราเตือนกันอยู่ทุกวัน
ใช่แล้วครับ
ค่ะล่าสุดกับพระกับเจ้าก็ไม่เว้นใช้คำนี้เลยนะคะคุณผู้ชมพระลูกวัดที่วัดปางมะกงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านถูกมิจฉาชีพนะคะนำรูปตอนที่อาพาธไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียขอรับเงินบริจาคก็มีผู้เสียหายนะคะโอนเงินมาให้จำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
พระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีเจ้าวาดวัดปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หรือที่รู้จักกันในนามของครูบาลงศพเนี่ยนะคะได้นำภาพของพระประเวศขันติโกพระลูกวัดขณะที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจากอุบัติเหตุถูกไฟลวกเมื่อสามปีที่ผ่านมาภาพนี้คือภาพสามปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
ครับ
ปรากฏว่ามิจฉาชีพนำรูปนี้ละค่ะรูปของพระลูกวัดปางมะกง นำไปโพสต์ใน Facebook หลายเพจเลยค่ะเพื่อจะขอรับเงินบริจาค โดยให้โอนปัจจัยถวายมายังพระเอกชัยทูปทองอันนี้คือชื่อที่เขาแจ้งในเพจนะคะหรือบางเพจก็จะใช้ชื่อบัญชีธนาคารของนายเอกชัยทูปทองจนมีคนหลงเชื่อค่ะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหลายรายเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ชัดเจนนะฮะว่าอันนี้คือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ
อืม
ท่านเจ้าอาวาสวัดปางมะกงเขาบอกแบบนี้ครับว่ามีหลายเพจ Facebook เนี่ยคาดว่ามีประมาณ สองร้อย เพจนะฮะที่เปิดขอรับบริจาคเงิน โดยปัจจุบันพระประเวศอาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ บางโพสต์เนี่ยอ้างว่าพระประเวศได้มรณภาพ และขอรับบริจาคเงินค่าทำศพ เมื่อตนได้ทักแชทไปสอบถามก็จะถูกบล็อก แล้วก็สร้างเพจใหม่ขึ้นมาทดแทน หรือว่าสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อขอรับบริจาค โดยก็ทุกครั้งเนี่ยจะใช้บัญชีธนาคารที่ชื่อว่าเอกชัยทูปทองนะ บางครั้งก็แอบอ้างวัดอื่นเพื่อขอรับเงินบริจาคในการบวชสามเณรบ้าง ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าหรือว่าจะเป็นการขอรับบริจาคงานบุญต่างๆด้วยนะครับ ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ เนื่องจากตนเองแล้วก็ทางวัดเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จึงอยากขอบิณฑบาตว่าให้เลิกนำตนไปแอบอ้าง เนื่องจากเป็นบาปอย่างมาก แล้วก็วัดหลายแห่งในเชียงใหม่ก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวไปแล้วนะครับ
อืมเนี่ยพระพระประเวศท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะคุณผู้ชม
ครับ